โอ้ ไปใส่เนาะอาบน้ำสวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องสบีครับ
มันนั่นพ่ออีพ่อหมู่เจ้า
เออ
คือหลาย
มาแต่สู้ดาดคุณเลยจะมาแต่สู้ดาด
คือบักคัก
เบิ่งดู พอเพิ่นพาลูกอม
นั่นเออเริ่ม
อมคนละอัน คนละอัน คนละอัน
เออขอยก็บ่เป็นสายเลี่ยเนาะ
ไอติมทางไรบาทพ่อ
อ่า
ฮะ
ทางไรจะบาท
พันหา
พากันอมอ่า
เอาโอเคบัตร
ป๋าแหลม เสียจ้องอยู่บ่ตัวเครื่องบินน่ะฮะขึ้นรถทัวร์มาดีกว่าบ่
แดดแดดเนาะแดด
เนี่ยค่ะน้องสามหมุน
เด็กเกียนเป็นคนลูกคู่แลเลย
ขาวแล้วพี่บีล่ะ
เพราะว่าเราแบบว่า
ไปป่ะ เขาบ่ค่อยได้ตากแดดช่วง
เอาเอาจังซี่เด้อ
อีฟอจำพวกเลยเขา
บ่บ่เอาจังซี่เด้
อืด
อย่างมานี่ก็บ่ได้ปากได้หยังเด้ ถามแค่ว่าเอออมคนละอันแค่นี้คำเดียวเท่านั้น
คำว่าคำว่าทำไมต้องคิดกินคนละอันทำไมต้องใช้คำว่าอม
แล้วเป็นหยัง แล้วเป็นหยังยัง
เออ
อ้าว
เออ สมองคุณคิดอะไรอยู่
อืม
ทำไมคุณคิดแต่เรื่องอมเรื่องเลียอย่างเงี้ย
อมไหมล่ะเนี่ยนี่ก็อมนะนั่น
อันนี้กิน
อะ
ก็อมนะ
ค่ะ
แต่ทำไมกินคนละ
เอออม
อมมันต้อง
อัน กัดแล้วกัดไอ้ครีมนั่นไม่ได้อม
เออ
เออ
กัด
เออ
การด
แต่ทำไมคุณคิดไปไกลนะอม ไม่อมก็เลียอยู่คุณอะ
เออ
สมองคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
อมคนละอันคนละอันเขาเว่าแค่นี้เขาก็ยาง
อ้าว
ว่าจบ
ไม่จบเพราะว่าคุณใช้คำไม่ถูกต้อง อืม จะกัดคนก็ตุงดูดราม่าตาเรือหน่อยมันเข้าตัวเอง คุณน่ะ มีคดีเยอะนะจะบอกให้
อืมนั่น
อย่าให้ผมปล่อยนะ
อุ้ยพอบ่ได้ตอนมันได้แต่เห็นเจ้ามัดผมทรงนี่มันเป็นพม่าเขาเมืองไทย
บแมน
เออ
หัวหลานได้บุยผม
โอ้ยว่าจะของกันเนาะ
เนาะก็ถอยให้กันเมื่อกี้น่ะ
ฮะ
เบิ้งนี่ผมข่อยนี่
ให้เบิ่งดู
อืม
งอกบ่เลยนั่นดู
งอกก็บ่ได้นักหัวไปล่ะ
เออ
ก็มันงอกก็บ่ได้นักหัวไปล่ะ
เออ
เออ
งอก
มันนักหัวเจ้าบ่
บ่ได้นักหัวข่อย
เออก็นั่นแหละก็แล้วไปตัว
เจ้าว่าข่อยว่าข่อยหัวล้านข่อยก็เลยว่าเอ้าเจ้านี่หัวงอก
อืม เออ
แม่นบ่ล่ะทันกันบ่ล่ะ
เอา
ข้อยก็บ่ได้ว่าหัวก็
หัวกันชนะบ่กันใส่เอา
เออข้อยก็บ่ได้ว่าผมหัวบ่งอกเด้อนี่
ตั้งแต่อยู่มานี่บ่มีผู้ใดชนะเราได้ดอก
เอา
อีหลี
เถียงกันนะเถียงกันก่อนอย่าลง
บ่บ่ลงแล้ว
เถียงกันก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแบบดูเดือดก่อน
บ่พอแล้ว บ่ถ้าครูสิเหมาะสมกับเจ้าน่ะมีผู้เดียว
ไปอะ
บ่ตุ้ยเอ้ยแต่บ่ตุ้ยก็ยอมแล้วซุมื้อนี้
ป้า เสียงมาสู่ล่าพอแล้วบอกความจริง
แม่ โอ้พ่อพ่อบี้เพิ่นบอกว่าพ่อก็ใส่สิตายแล้วเพิ่นว่าเป็นเบาหวานเพิ่นว่าเพิ่นบอกลามา
บ้ากระแสน้องนี่
เอาอีกแล้วไอ้เบียร์เบียร์
เบล
เบียร์
เขาบอกห้ามมันบอก
เบียร์เบียร์พ่อยางมานี่ยางมาซื่อๆบ่ได้เว้าหยังจักอย่าง
เบล เป็นเบาหวานมาตาย
เออ
ซ้ำคนเจ้าสู้หรอก
เออ
คนเจ้าสู้นี่สิตายกับคนเป็นเบาหวาน
เออ นั่น
แม่นบ่เลย
ถูกต้อง
สวรรค์มีตา
เออ
อืม
ฟ้ามีตา
อ่า
เดี๋ยวทุกอย่างมันก็เปิดเผยความจริง
เออ
เล่มึงเปลี่ยนสีปังกระป้อมนะเล่เด้อ
พูดอยู่แต่ว่า
บัด
character ของครอบครัวนี่คืออหย่าง
ถ่ายรูปเรายังไง
เออ
ถ่ายรูปเรา
character ของ
โอ้โอ้โอ้
ขึ้น
ครอบครัวนี่คืออะไร
ครับสวัสดีครับผม
ดีครับผม
สวัสดีทีไหมขี่รถไกลไกล
ถ้ามือใด
พ่อเนี่ยกินไม่แล้ว
สู้โดนบ้างเด้อเล่เด้อ
ฮะ
พ่อเนี่ยกินไม่แล้ว
นี่ของกินมาฝากครับนี่ยังอะ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
เนี่ย
ขอบคุณครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวเส้นพอยุทธครับอันนั้นอยุใส่พอยุทธครับไอ้ยัง
อืม ไปเด้ไปเด้รถล่าน่ะ
พูด นั่งนี่ครับ
เห็นว่าปวดขาบ่อันนี้ยาเดือนเด้อ
แมนโอ้ขอบคุณครับ
อื
อันนี้เวลาเก็บ
ม
นั่นมัน
ท้องเดี๋ยวใส่น้ำกินอะไรน้ำอุ่น
อ๋ออ๋ออ๋อ
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อันนี้แหละยืมยืมให้ด้วยสิท่านหนวดขามาแรง
ครับ
ก็จินอนค้านอนหัวใจก่อนได้บ่
เออ เออ
อะ
บอกจำแล้วพ่อบี้ไป
เพราะว่า อันนี้มัน
เดี๋ยวเขาปิดคลิปเด้อถ่ายถ่ายรูป
เวลาเป็นท้องท้องอืดนะครับท้องอืดท้อง
ถ่ายรูปพวกนี้ขึ้นหน้าปกยังไงเฮา
เอามือนั่นน่ะมาเคลียร์กันดู
ฮะ
มือนั้นมือที่อะมือที่ไปมือนั้นเป็นยัง
เฮียปมดราม่า
จบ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 กับเจ้านี่
บอบอบอ
จบ
บอ
บอ
ที่ว่า
แควนเอ้
คอยอีหยังอีหยังยงยังไม่เขาเบิ่งเขามาคอยเรียกเจ้าเด้อเด้ออันจักอันกระโบเรียกมาเด้อบ่มีบัดนั้นยามเฮาไรโซดอะมาหาสุมื้อสุมื้อสแต็กผู้เดียวฝันเอาเลยมาออกสองกูเด้อมื้อแรก
ย สแต็กอิหยัง
นี่
มื้อนั้นน่ะซื้อให้ไผกิน
คนเฮามันศาสตร์
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวจะกินเธอเดียวบ่ศาสตร์หนึ่ง
ชาเขียวนั่นมื้อนั้นผู้ใดซื้อให้กิน บัดแล้วบัดนี้เดี๋ยวบอกให้ฟังเดี๋ยว
โอ้ย อันเดียว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่า
สไตล์เดียวกับลูกเจ้านั่นล่ะ
อย่าอย่าเพิ่งเถียงอย่าเพิ่งเถียง
สันดานเดียวกัน
นั่นเห็นบ่
อย่าให้กูเว้าเด้อ
นานว่าอีกแล้ว
บ่ได้ท่วงกินดอกแต่ว่าคนเฮามันต้องหูจักความบ่แม่นว่ามีเงินสิเอาไป
มือ มือว่าน
ไปถ่ายคลิปบ่ได้ไปถ่ายคลิปดอก
เออ เออ
แล่นออกไปทางหน้าพุ่น
เออ
แล่นไปบ่เอาเงินครับ
นั่นแล้ว
เงินเต็มกระเป๋าไม่เอาไม่เอา
เออ เออ
ผมไม่เอาเงินครับ
ไม่ได้เห็นแก่
เจ้า
ผมไม่เอาเงินครับผมไม่เห็นแก่เงินครับ
เงินไม่ได้เห็นแก่เงินเออ
ผมเห็นแก่น้ำใจครับ
เออ
เจ้า
ผมไม่เห็นแก่เงินเงินผมมีหลายล้านครับ
เออ
บอแมน
เออมีหลายล้านครับ
เออ
เศร้าหายใจเนี่ยเว้ย
คุณเอา คุณเอาตัวเองให้รอดก่อนครับ
หยุดหายใจหยุดพูด
อย่าเอาเงินมาซื้อผม
หยุดหายใจหน่อย
อย่าเอาเงินมาซื้อผม
หยุดหายใจก่อน
ผมต้องการน้ำใจครับ
หยุดหายใจเดี๋ยวนี้
ผมไม่หยุดครับ
หยุด
ผมคุณ
เงียบ
คุณน่ะจะหยุดหายใจ
เงียบ เงียบ หยุดหายใจหยุด
คุณน่ะ คุณน่ะจะหยุดหายใจเพราะ
หยุด
พันห้าคุณยังไม่เคลียร์เลย
เงียบเงียบ เงียบ
คุณตกลงพันห้าจะไปวันนั้นพันห้า
ผม ผมโอนไปจ่ายค่าน้ำค่าไฟให้วัด
มันใหญ่มากเลย มันใหญ่มาก
ผมโอนไปจ่ายค่าน้ำให้วัด
เสื้อดำเสื้อดำ
เฮ้ย
เสื้อดำพันห้าวันนั้นใหญ่มาก
เรื่องนี้ก็เหลืออยู่
โอ้โหหนุ่ม
โอ้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ต้องยอมอะต้องยอม
ไม่เป็นไรพ่อ พ่อไม่เห็นใจเงินแต่ลูกเห็นใจเงินอยู่
ต้องยอม ต้องยอมนะ ต้องยอมนะ
ปาด จะสู่เขาโอ้ยจะแพ้เขาเจ้า
ต้องยอมนะ
จะสู่โอ้ยจะแพ้
แต่เทียง เล่ามักใส่ไฟเฮาเถียง
บ่ได้ใส่ไฟ
เถียงไงกับเถียงบ่สู้เราดอก
คนเราเดี๋ยว
เห็นอยู่
คนเราอะไม่ได้ใส่ไฟนะคือนี่คือเรื่องจริง
เออเออ
มันอะพวกซูนนั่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 นมันว่าพ่อ
เออเออเออ
เออเออ
เห็นอยู่ในขางรถมันนั่นนั่น
เออ
อ่าเฮีย
เออเดี๋ยวจะเบา
เอาสิ
อย่าไปเบาเรื่องจริง
เอาสิ
หมูสูนี่
บอบอบอ
โอ้ย
จะได้อ่านงานวัดมือข่อยลงทางนั่น
บอ มือเตยล่ามือเตยล่าเฮ็ดเสียบินถือกล่องยังถือกล่องบอ
นั่นมา เออ นั่นแล้วบ่เห็น
บอเสียบินยางแล้วอีเสือดำๆไหม
มีใบมี
บ่แต่ว่าตอนหลังไฟมันบ่เห็นแต่ว่าตอนหลังรถก็เห็นอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เน่
เรา
เอา
ไอเบียร์มันน่าซื้อสุดซื้อเสือให้สูเลย
แน่
เอาดิ
กุ้ยเสงออกวันนี้
เสียใจแล้ว
อ่า
กะลาเห็นเนาะลาใส่ไปแล้วไม่พอบันชักเอาไปคืน
เอามานี่เอาสุดที่มันสั่งมานี่
ฮะ
กูสิ
ฮะ
เอามาป่ายปาก อันนี้
ผู้ใดสีจักภาษีไม่ใช่อีพ่อก็เราก็เห็นไหมพอคนมาเห็นหลายแล้วมันก็ตัวบ่ได้นะ
บอลิโตนเล่าขับรถ
เออ
บอกว่าขับรถสอดแจ้งแทนที่จะไปนอน แลนยางน้ำเขาอยู่เป็นห่วงเออบาเดเขาเลิกแล้วเจ้าของบ่ได้นอนเลยไปนอนทางไหนบัด
ธรรมดาแหละพอคนไม่แห้งแล้ว
รีสอร์ท
รีสอร์ทมาไปนอนรีสอร์ท
อีสอบมึงไหนนอนปั๊มโอ
อุ้ยปั๊มที่แตกที่ผิดแล้วน่ะปลาวะสัน
้ เอาไอเล่นอนไสกันนะ
เอาเล่นนอนในรถ
ไอเล่นอนไสมันน่ะ นอนในรถมึงไหนไอ้เล่นอนปั๊มเหมือนกัน
นอนในรถ ที่คอยออกมานำกัน เจ้าไปนอนรีสอร์ท
ไปนอนรีสอร์ทมึงไหนคนนอนปั๊มเออเอาเอารีสอร์ทกับรีสอร์ทเอา
เออ
ต้องใส่สัตว์
ให้เจ้าชนะซะ
ก็สนาแล้ว
อีหยังก็ให้เจ้าชนะ
สนาต้องมันเป็นเรื่องจริง
เออ
นี่คือเรื่องจริงที่พูดอะ
อ่า เรื่องจริงทุกอย่างเอา
ออกจากปากเอาเรื่องจริงเออก็นั่นก็ยอมรับกันแค่นั้น
เอาเอา เออ
พี่น้องครับ นี่คือเรื่องจริงนะครับ
เอาเอาให้เจ้าชนะ
ชนะแล้วเนาะ
ไอ้ยังเจ้าว่ามาให้มันเป็นเรื่องจริงให้มันบัด
คอยคอยบริวาแนวบ่จริงคอยเอาเรื่องจริง
เออ ข้าคอใต้นะข้าคอใต้นะ
จริงจังขนาด
มีหลักฐานถ่ายคลิปพอ
อ่า
เออเออ
มีหลักฐานท้ายคลิปพร้อม
คุณแล้วพี่วัดรักกัน
เออข้าคอใต้นะ
พร้อม
เออ
เบียร์
เฮ้อ
บ่ได้แค่น
บ่บ่ข่อยอยากข่อยอ้วนข่อยสุดข่อยใส่บ่ได้แล้ว
กินไหมเบียร์
เฮ้อ
กินไหม
กินอย่างไรพอ
เอาเข้าปากนั่นน่ะสิ
มันคือศูนย์ คือจริงศูนย์
เอ็น
มาสวน
คือสองศูนย์
มาสวนคักแต่พอ
เป็นไงเขาได้ศูนย์
พอบ่
ผู้ใดอยู่ในครอบครัวนี่ ผู้ใดถ้าอยู่ในครอบครัวนี่
ใครอยู่เป็นก็อยู่รอด
อยู่เป็นก็อยู่รอดใครอยู่ไม่เป็นตาย
ใครอยู่ไม่เป็น ตาย
กันแก้วเอากันแก้วเอาเนี่ย
ตายที่นี่
กันแก้วเอาแล้ว
เนี่ย
เราต้องอยู่ให้เป็น
เนี่ย
กันแกว่าแล้ว
บักกระป้อมกานี่
เอาแล้วครับ
เปลี่ยนสีเป็นกระทาง
ล่าล่าสุด
เพิ่นว่าเจ้าแม่
เริ่มล้ามแล้วครับ
ตอนแรกนะ
อันนี้ อันนี้ก็คือกัน
ทางเขา
เปลี่ยนสีจะได้ก็สีเขียว
อันนี้คือกัน
พ่อเพิ่นว่าหลานเปลี่ยนสีหลานบ่ได้เปลี่ยนหลานสีเขียวอยู่แล้ว
มาหลอกลวง
เพราะว่าแม่
พ่อหนูอยากได้นู่นอยากได้นี่พ่อมาเมื่อนี้ปุ๊บเปลี่ยนสีเป็นกับป้อมอีกคือกัน
เปลี่ยนสีได้หลานสีเขียว
ของขางแต่คนที่ถูกขนาด
เออ
เอออยู่เป็น
เรื่องจริง
อยู่เป็นอีหลี
เรื่องจริง
มึงอยู่เป็นนะเลยนะ
โอ้
มึงอยู่เป็นดีไหม
ยายหอดมือนั่นกันแล้วกันทีเอออยาอยา
เออ อย่า
มีคลิปมีคลิปเลย
เออมีคลิปอีกโอ้โห
ใส่เอาโทรศัพท์แม่ไปเอาโทรศัพท์
เก็บความลับดีอีกตั้งหากเป็นไหน
แปลมาเปิด แปลมาเปิดถ้ามีเอามา
เออ
เอาประมาณแบบพ่อถ่ายไว้อยู่มือนั้นอยู่ไหน
เปิด เออถ้ามีเอามาเปิด เปิดมันแล้ว
กูว่าจะเอาโทรศัพท์กูแต่มันกูผาดเลยมันหน่อย
เออเอาทีละเอาทีละ มึงทาโจกทงไว้ตอน
นาง ทายครับเขา
บ่แต่ว่ามือนั้นมีมีมี
ตั้งการเลยนะครับพี่น้องตั้งการเลยนี่
มีหลักฐานคลิปเบาอยู่
แม่นบ่
อยาครับอยาอยาอยา
แม่นบ่
เอาโทรศัพท์เข้ามาดิพอวิวออกมามาเปิดพลัง
เออ
ผู้ใดขนมจีนเท่าวันนี้มาให้
ฮะ
พี่ดาบอก
โอ้แกพอแล้วเลยนี่
อ่ะพี่น้องคะเบิ่งบรรยากาศผู้เฒ่าเถียงกัน
ข้างกินเลยอยู่มึงนะ จบวันนี้เอาเพลงในต่อไป
บ่บ่บ่ขี้คันเว่าครับเล่า
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ไป
เว่าสู่เล่าศาสนาดอก
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าท่านเบาเดี๋ยวเดี๋ยวขอเต้นลงกันหน่อยก่อน
มันคิดคอนเทนต์มาอะไรได้เหรอ
ครับพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับดันให้ถึงแสน subscribe ครับ
ป้าสูสี่แสนแล้ว
ครับ
อันนี้ก็
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับนี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ